สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านนิยายกับป้าศิริค่ะ ก็จะดื้อตอนที่ 14 เช้าวันที่2ของภูเก็ตเริ่มต้นด้วยแสงแดดอุ่นที่ลอดผ่านผ้าม่านผืนบาง ปลุกร่างสองร่างที่นอนเกยกันอยู่บนเตียงใหญ่ให้ตื่นขึ้น พาดหยีตาเล็กน้อย เมื่อสัมผัสได้ถึงแดดที่ส่องแรง สัมผัสบนอกนั่นไม่จำเป็นต้องสวมแว่นก็รู้ได้อยู่แล้วว่ากลิ่นแป้งเด็กแบบนี้จะเป็นใคร มือแกร่งกวาดคว้าแว่นที่วางไว้ที่โต๊ะข้างเตียงขึ้นมาสวมก่อนจะกระพริบตาถี่ เมื่อวานหลับไปตอนไหนกันนะ พอขยับตัวเล็กน้อยพาดก็ต้องขมวดคิ้วแน่นเมื่อรู้สึกปวดแปรบบริเวณไหล่และต้นแขน แต่พอลองนึกย้อนกลับไป สงสัยจะเป็นเพราะเนคไททำพิษ แต่ก็เอาเถอะ ถ้าเนคไทนั่นไม่แน่นพอ เขาอาจจะเผลอทำเจ้าแมวดื้อบนอกนี่ร้องไห้จ้าไปแล้วก็ได้ ยินยอมงั้นเหรอ ฮึ ดื้อจริงๆ พาดชันตัวขึ้นเล็กน้อยเพื่อที่จะแอบมองคนบนอกชัดๆ ตานิดยังคงติดนิสัยกอดคนนุ่มเบอร์5แน่น แต่มืออีกข้างกลับตวัดกอดเอวเขาเอาไว้ ใบหน้าดื้อบี้ลงกับหน้าท้องเปลือยเขาจนแก้มโมจินุ่มกองเป็นก้อน ปากเล็กเคลือบไปด้วยน้ำลายพร้อมกับมีน้ำลายจำนวนหนึ่งไหลออกมาเปื้อนแผ่นหน้าท้องเขา ส่วนปลอกคอที่ควรจะขาดจากที่เขาใช้แรงกัดไปเต็มที่ยังคงสภาพอยู่ดี แม้จะมีรอยเหมือนโดนแทะขาดไปบ้างก็ตาม คุ้มราคาจนน่าหงุดหงิด เขาเลยอยากกัดมันให้ขาดจริงๆ แมวดื้อ เวลานอนนี่ไม่รู้พิษรู้ภัยดีแท้ พาดหัวเราะในลำคอพร้อมกับยกนิ้วขึ้นเขี่ยแก้มนิ่มนั้นเบาๆ ตานิดขมวดคิ้วคางอืออาขัดใจ ตานิด คณิตขออีก5 นาที ตานิด คณิช ปลุกทีไรต้องพูดประโยคนี้เสมอ แต่คราวนี้พอตัวคนเล็กพูดถึงแฝดพี่ พาดก็แอบชะงักเล็กน้อย ไม่รู้ว่ากลุ่มเพื่อนที่เหลือเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้าง วินเซนต์ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะทำพันธะแล้วจึงไม่มีปฏิกิริยากับฟีโรโมนคนอื่นนอกเหนือจากคู่ตัวเอง แต่ก็น่าเป็นห่วงคือ3คนนั้นต่างหาก หวังว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกนะ เสียงครางดึงสติผ้าให้กลับมา แมวดื้อหยีตาเล็กน้อยก่อนจะเบียดจมูกกับพุงเขา ตื่นได้แล้ว พี่ผ้า อะไรโดนมือ แมวดื้อกระพริบตาถี่ตอนก้มลงมองไปใต้ผ้าห่มก่อนจะเงยหน้าขึ้นย่นจมูกใส่เขา ลามก เขาเรียกว่าปฏิกิริยาทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นตอนเช้าสำหรับผู้ชาย พาดเกาหลังคอเก้อเก้อช่วยไม่ได้นี่นะ ผู้ชายสุขภาพดีอย่างเขามันก็ไม่แปลกหรอกที่อะไรอะไรจะตื่นรับอารมณ์ไปด้วย ตนิดบ่นหงุบหงิบก่อนจะลุกขึ้นกระโดดลงจากเตียงแมวดื้อที่สวมเสื้อนอนของเขาตัวเดียวแอบเห็นขาบ็อกเซอร์โผล่แลบออกมาเล็กน้อยเดินไปที่โซนห้องน้ำเพื่อแปรงฟันเห็นแบบนั้นเขาก็ลุกขึ้นเดินตามไปแปรงข้างๆพอมองผ่านกระจกแล้วก็จะเห็นความต่างของส่วนสูงได้อย่างชัดเจนแต่นิดที่แปรงฟันฟองเต็มปากได้แต่ขมวดคิ้วขัดใจเท้าเล็กพยายามเขย่งขึ้นเล็กน้อยอย่างน้อยก็หัวพ้นไหล่หน่อยก็ยังดีแน่นอนว่าความพยายามน่ารักนั้นตกอยู่ในสายตาของพาดอย่างชัดเจนเขาหัวเราะในลำคอเล็กน้อยก่อนจะย่อตัวลงให้ระดับหัวของเขาพอดีกับเจ้าแมวดื้อ พอย่อตัวให้ตานิดก็หันหน้าดื้อมาเตรียมจะโวยวายส่วนพาดเองก็หันไปเตรียมจะหยอกล้อดังนั้นเองที่สายตาของทั้งคู่สบกันโดยไม่ได้ตั้งใจตานิดกระพริบตาปริบๆส่วนพาดก็ชะงักเล็กน้อยเกิดเป็นวินาทีประหลาดที่ทำให้จังหวะหัวใจของทั้งคู่เต้นเร็วขึ้นพรวดพาดสะดุ้งเฮือกแว่นแทบร่วงหลังจากเจ้าแมวดื้อพ่นฟองออกมาเต็มหน้าเขาส่วนตนิดก็ได้แต่เหวอรีบบ้วนปากก่อนจะรีบดึงแว่นคนตัวสูงออกมาล้างให้ พาดที่ภาพเบอร์รีบก้มลงล้างหน้ากับบ้วนปากตามพอได้แว่นกลับมาใส่เขาก็สบตากับแมวดื้อที่ยืนลกอยู่ตรงหน้าพอได้สบตากันอีกรอบคราวนี้เขาและตานิดต่างก็อมยิ้มพร้อมกับระเบิดเสียงหัวเราะออกมาพี่พาดที่หูมีฟองยาสีฟันติดอยู่อ่ะเราน่ะพ่นฟองใส่หน้าพี่ก็ตกใจป่ะอยู่ดีๆพี่พาดก็หันหน้ามาทำไมตานิดโวยวายหน้าแดง แล้วทำไมพี่จะหันหน้าไม่ได้ก็วู้ ไม่คุยกับพี่พาดแล้วแมวดื้อพองแก้มก่อนจะกระแทกเท้าเดินออกไปที่ห้องนั่งเล่นพาดยกคิ้วงงแต่ก็เดินออกจากโซนห้องน้ำไปแต่งตัววันนี้เขาจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพเพราะพรุ่งนี้มีนัดคุยงานกับลูกค้าต่ออีกส่วนเจ้าแมวก็ได้เวลาที่จะต้องกลับไปเตรียมตัวทำงานด้วยเหมือนกันพาดเก็บของเข้าใส่กระเป๋าตอนนั้นเองที่เขาเหลือบไปเห็นปลาฉลามหน้าโง่นอนกลิ้งอยู่บนเตียงปากของมันฉีกยิ้มเหมือนจะเยาะเย้ยเลยอดที่จะหยิบมันขึ้นมาก่อนจะเขวี้ยงใส่ประตูระเบียงไปเต็มแรงคิดว่ากลับถิ่นทะเลแล้วจะรอดงั้นสิได้รังแกตุ๊กตาสมใจเขาก็กลับมาเก็บของตัวเองใส่กระเป๋าต่อ กว่าเขาและตนิดจะเก็บของกินอาหารเช้าเสร็จก็ได้เวลาเช็คเอาท์พอดีเขาลากกระเป๋าเดินทางของตัวเองและของตนิดออกมาเจอกับกลุ่มเพื่อนที่ล็อบบี้แน่นอนว่าแมวดื้อพอเห็นแฝดพี่ตัวเองก็กระโดดเข้าไปกอดทันที เชี่ยตนิดไอ้ฝัดเจ็บ คณิตชะงักตัวพร้อมกับส่งสีหน้าเจ็บออกมาชัดเจนตานิดขมวดคิ้วงงแค่กระโดดใส่ทำไมถึงเจ็บตานิดครับวันนี้เสื้อน่ารักจังยังไม่ทันจะได้ถามออกไปตานิดก็ถูกชายจับรักแร้หิ้วออกมาจากตัวแฝดพี่ก่อนจะถูกจับไปวางไว้ข้างพาดที่ขมวดคิ้วมองอยู่ เสื้อยืดสีดำล้วนเนี่ยนะอ๋อมันน่ารักพ่อนิดน่ารักแน่เลย อะไรของพี่ชายอ่ะขนลุกเฮ้ยว่าแต่ปากพี่ชายเป็นอะไรอ่ะตานิดกระพริบตาปริบๆมองหน้าพี่ชายที่มีรอยช้ำปากเหมือนเป็นเลือดแห้งๆแถมยังมีรอยข่วนแถวข้างขมับอีกต่างหากฮ่าฮ่าโดนหมากัดมานิดหน่อยนะครับเฮ้ยหมาอะไรมันโหดจังตานิดยู่หน้าก่อนจะกลับไปหาแฝดพี่คณิตตานิดมึงห้ามโดดใส่กูกูเจ็บขามึงเจ็บขาได้ไงอ่ะ กูตกบันไดบันไดที่ไหนที่บ้านมั้งอย่าถามเยอะ มีพิรุธแมวดื้อรู้สึกได้ถึงวิญญาณฮัตโตริเฮจิและคุโดชินอิจิ สำเนียงเหน่อๆในใจที่เข้าสิงร่างเขารู้สึกได้ถึงความแปลกๆมันมีอะไรแปลกๆดวงตากลมหรี่ลงแบบคนจับผิดซึ่งดูยังไงพาดก็ว่าแมวดื้อตรงหน้าก็ดูเหมือนแมวที่กำลังสงสัยว่าอาหารเม็ดเป็นรูปปลาทูหรือแซลมอนแล้วนี่มึงใส่เสื้อใครอ่ะพาดที่รอบมองแฝดหมาแมวอยู่ตรงหน้าก็เงยหน้าขึ้นมองเพื่อนตัวเองทันทีซึ่งชายก็ทำแค่ยิ้มเบาๆเป็นคำตอบถามเยอะชาติที่แล้วตายระหว่างทำแบบสอบถามเหรอมึงมีพิรุธโกหกขอให้หัวนมบอดแช่งอะไรของมึงคณิตจิ้มหน้าผากแฝดน้องตัวเองไปหนึ่งที พอดีเมื่อวานคณิตตกบันไดแถวหน้าหอพักเสื้อขาดนะครับพี่เลยให้ยืมเสื้อพี่ชายที่ยืนเงียบมานานเอ่ยปากบอกจริงๆก็ยังดูน่าสงสัยแต่พอเป็นพี่ชายพูดแล้วก็คิดว่าน่าจะจริงแมวดื้อเลยเลิกสนใจแต่ก็ยังวอแวร์ดมแฝดพี่ตัวเองฟึดฟิตด้วยความไม่ชินกลิ่น ว่าแต่มึงคณิตขมวดคิ้วพร้อมกับจับแฝดน้องตัวเองพลิกไปพลิกมาซึ่งแมวดื้อก็ยอมให้จับพลิกแบบงงๆอะไรอ่ะลุงนั่นมันทำอะไรมึงหรือเปล่าทำอ๋อไม่ได้ทำพอได้ยินคำตอบคณิตก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกสิ่งเดียวที่เขากังวลมากกว่าสภาพตัวเองคือเขาเป็นห่วงน้องชายตัวเองสุดหัวใจตัวแฝดน้องเขาก็เล็กแค่นี้ถ้าโดนอัลฟาเลือดแท้ลัดใส่นอกฮิตก็คงจะได้เลือดเยอะอยู่แต่พอเห็นไอ้หน้าดื้อวิ่งปลอขนาดนี้ก็เหมือนคลายความกังวลตลอดทั้งคืนที่เขากังวลมาและถ้ามันเกิดขึ้นโดยการไม่ยินยอมของน้องเขาด้วยเขาไม่เอาไอ้ลุงนี้ไว้แน่ อ้าวแมวน้อย เสียงเรียกชื่อสดใสดังขึ้นเรียกสติตนิดให้หันไปหาต้นเสียงอาเธอร์โบกมือพร้อมกับส่งยิ้มตาปิดมาให้แต่สิ่งที่ดึงสายตาตนิดกลับเป็นคนข้างๆมากกว่าอ้าวพี่ชินจังพี่ชื่อชินเฉยๆพี่ชินเฉยๆฮ่าฮ่า ชินจังโดนแมวน้อยกวนตีนซะแล้วอาเธอร์ขำเอิกอักพร้อมกับวางคางลงบนไหล่เพื่อนสนิทเบต้าอย่างออดอ้อน พี่ชินจังมาตั้งแต่เมื่อไหร่บินด่วนมาเมื่อคืนครับสวัสดีครับคุณชายคุณพาดชินตอบเสียงนิ่งดวงตาจริงจังใต้กรอบแว่นจ้องไปที่อัลฟาข้างตัวตนิดอย่างพลาดและชายก่อนจะโค้งหัวให้เล็กน้อยเป็นการทักทายบินด่วนมาเลยทำไมอ่ะหมาโทรมาร้องไห้ว่ากำลังจะตายครับฮะหมาไหน ทำไมหมาตายหมาที่กัดพี่ชายหรือเปล่าใจร้ายจังแต่จะตายจริงๆนะ ถามน้องแมวก็ได้เมื่อวานพี่เกือบตายจริงๆใช่ไหมะหมายักษ์อย่างอาเธอร์เบะปากพร้อมกับถูคางตัวเองกับไหล่บางตรงหน้าซึ่งชินยกมือขึ้นผลักหัวออกด้วยความรำคาญตนิดมองภาพตรงหน้าด้วยความงงเล็กน้อยเป็นเพื่อนที่สนิทที่มีความแตกต่างกันดีแฮะพีเตอร์ก็ดูเป็นหมาตัวใหญ่ขี้เล่นส่วนพี่ชินก็ดูจริงจังไปทุกอย่างแต่ก็ดูเข้ากันได้ดีแบบงงๆว่าแต่จะตายยังไงอะงงไม่นี่พี่เตอร์จะตายยังไงไม่เห็นเหมือนคนจะตายเลยน้องแมวพูดแบบนี้พี่อาจจะตายตอนนี้ก็ได้นะคะ อาเธอร์หัวเราะพร้อมกับยกมือขึ้นจับมือชินที่กำลังจะตบหัวเขาอย่างรู้ทันชินถอนหายใจยาวเหยียดด้วยความเหนื่อยใจเอ๊ะ ดูมีพิรุธอีกคู่ละ ตนิดเอาคุณนุ่มเบอร์5ไปถือเองพาดเอ่ยสั่งให้เจ้าแมวดื้อเลิกสนใจคนอื่นเมื่อเห็นว่าเจ้าแมวดูเริ่มจะสวมบทบาทนักสืบตนิดเอียงคอสงสัยแต่ก็ยอมวิ่งกลับมาถือสัมภาระตัวเองพี่พาดพี่พาด นิดคิดไปเองไหมอะว่าวันนี้ทุกคนมันแปลกๆตนิดมองพี่ชายที่เอาแต่มองคณิตไม่วางตาส่วนพี่เตอร์ก็อ้อนพี่ชินจังไม่ยอมเลิกคืนที่ผ่านมาไม่เห็นเป็นงี้เลย นั่นสิ พาดตอบพลางโอบเอวเล็กให้มายืนข้างๆแมวดื้อนะมัวแต่สงสัยคู่อื่นจนไม่ได้สงสัยเลยว่าไม่ใช่แค่คู่อื่นที่แปลกไปหรอกวันนี้เขาเองก็เปลี่ยนคำแทนตัวเองด้วยเหมือนกันแต่ดูเหมือนเจ้าแมวดื้อจะไม่แม้แต่จะผิดสังเกต อุตส่าห์แทนตัวว่าพี่มาตั้งแต่เช้าไม่รู้สึกแปลกหูหน่อยเลยหรือไงกันนะ พี่พาดแล้วพี่เลีย วินเซนต์บอกว่าให้กลับไปก่อนเลยมันอยู่ต่ออีกคืนนึง คนตอบคำถามตอนนี้เป็นชายที่ถือมือถือคุยกับวินเซนต์ตอนนี้ขมวดคิ้วอีกรอบอ้าวทำไมอ่ะมีพิรุธเปล่านักสืบตัวน้อยทำจมูกฟุดฟิตด้วยความสงสัยแต่ก็โดนอัลฟาหน้าดุบีบจมูกด้วยความหมั่นเคี้ยว ไปดูตรงโซนของฝากกับคณิตก่อนไหม เออดีเลยคณิตไปดูของฝากให้แม่กันตานิดดึงแขนแฝดพี่เตรียมจะลากให้วิ่งไปด้วยกันแต่คณิตก็ชะงักพร้อมกับความรู้สึกเจ็บแปลบอย่างรุนแรงจนต้องร้องออกมาโอ๊ยมึงอย่าดึงแขนไอ้อ้วนกูบอกว่ากูขาเจ็บแต่มึงจับก้นตัวเองกูเจ็บขากับก้นทำไมเจ็บก้นด้วยอ่ะตานิดถ้าถามอีกข้อกูอารมณ์เสียแล้วนะโอ้โอ้เดินช้าๆโอบกูไว้คณิตสองแฝดพี่น้องเดินทุลักทุเลไปทางร้านของฝากท่ามกลางสายตาจากทุกคนที่มองก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นเพียงแต่ไม่มีใครเอ่ยอะไรออกมาอาเธอร์ส่งยิ้มแซวเล็กน้อยไปทางชายซึ่งชายเองก็แค่ยกมือขึ้นเกาท้ายทอยก็เก้อพาดมองภาพตรงหน้าก่อนจะถอนหายใจออกมาถ้าแมวดื้อเข้าใจสงสัยได้เลยว่าโวยวายบ้านแตกแน่นอน หลังจากทริปพักผ่อนแสนวุ่นวายที่ทะเลตานิดก็ต้องกลับมาพบกับโลกแห่งความเป็นจริงกับการตื่นเช้าไปทำงานช่วงชีวิตการทำงานในช่วงแรกของตานิดผ่านไปไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นักเขาเพิ่งจะมารู้ว่างานที่อาจารย์สั่งสมัยเรียนความวุ่นวายเยอะไม่ได้เท่าครึ่งของงานที่ลูกค้าบรีฟ ช่วงแรกๆเขาปรับตัวไม่ได้มีออกนอกบรีฟเล็กน้อยเพื่อใส่ความเห็นเขาไปในชิ้นงานสรุปลูกค้าสั่งแก้ยับจนเขาสะอื้นในใจแต่พี่ๆร่วมแผนกก็เดินมาตบบ่าแล้วบอกให้ทำใจแบบนี้แหละเดี๋ยวก็ชินไม่เห็นจะชินเลยอ้ออีกอย่างที่เขาไม่ชินก็คือพี่ชาย พี่ชายที่ทั้งไม่ใช่พี่ชายและที่เป็นพี่ชายจริงๆของเขาถึงจะพอรู้มาจากพี่พาดว่าพี่ชายเป็นอะไรสักอย่างกับบริษัทที่ทำงานอยู่แต่จู่ๆพี่แกก็โผล่มาอย่างบ่อยเพื่อเดินมาทักทายเขาพร้อมกับเดินหายไปทางแผนกคณิต พี่เตอร์ก็บ่นอยู่บ่อยๆว่าพี่ชายใช้อำนาจในทางที่ผิดแต่ผิดยังไงเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตัดภาพมาเวลาเลิกงานที่ผมรอคอยตานิดได้แต่ตัวแห้งเหี่ยวเป็นถั่วงอกไร้เรี่ยวแรงหลังจากเผชิญการทำงานมาทั้งวันทั้งนั่งโม้ทำงานหน้าคอม ทั้งถูกพี่ที่ทำงานหนีไปเรียนรู้การคุยงานกับลูกค้านอกสถานที่พอกลับออฟฟิศมาก็มีตีกับการแก้ brief งานลูกค้าที่เหมือนต้องแก้กลับไป brief แรกหลังจากที่ brief มา5 รอบเหี่ยวแห้งนั่งจ๋องดูดนมสดไข่มุก brown sugar อยู่หน้าบริษัทไม่นานรถคันหรูขับเทียบเข้ามาจอดตรงเวลาที่นัดไว้ตนิดลุกขึ้นยืนตบตูดตัวเองก่อนจะเปิดประตูเข้าไปนั่งในรถเหนื่อยจังพี่พาด แมวน้อยส่งเสียงอ้อแอใบหน้าดื้อถูไปมากับเบาะรถใส่เบลต์ดีๆส่งเสียงขัดใจแต่ก็ยอมดึงสายคาดนิรภัยตามคำสั่งพาดรอบมองแมวดื้อของเขาที่ตอนนี้หมดสภาพนอนเบะปากตั้งแต่ตานิดเริ่มทำงานเขาก็ไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรนอกเหนือจากการไปรับไปส่งช่วงอาทิตย์แรกๆเจ้าแมวก็ดูคึกคักดีแต่พอผ่านไปได้สักพักก็เริ่มจะเฉาลงเรื่อยๆจนในที่สุดพอใกล้จะครบเดือนแห่งการทำงานแมวดื้อก็เข้าสู่สภาพเหี่ยวแห้งอยากไปแวะกินอะไรก่อนไหมไม่เอาแล้วอยากกลับบ้านแมวดื้อย่นจมูกเหนื่อยจนแม้แต่นมสดบราวน์ซูก้าก็บูสต์อารมณ์กลับมาไม่ได้แต่ถ้าได้จิบเบียร์เย็นๆคงจะดีคิดอย่างนั้นแล้วเจ้าแมวดื้อก็เริ่มวางแผนในใจเดี๋ยวพอกลับบ้านตบตูดกล่อมพิพาทนอนแล้วค่อยลงมาซื้อเบียร์ที่เซเว่นขึ้นไปกินบนห้องดีกว่าแมวดื้อส่งยิ้มเล็กๆกับแผนการสุดแยบยลส่วนพาดที่นั่งอยู่ข้างๆได้แต่ขยับจมูกฟุดฟิตเบาๆเมื่อรู้สึกได้ว่าวันนี้กลิ่นแป้งผสมพริกของแมวดื้อดูจะฉุนกว่าปกติตามที่อาเธอร์ส่งข้อความมาบอกใกล้ฮีทอีกรอบแล้วสินะแน่นอนว่าเจ้าตัวไม่แม้แต่จะรู้เรื่องในหัวเล็กๆตอนนี้มีแต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์สีเหลืองฟองนุ่มๆเปรี้ยวปากจนอยากจะดื่มมันตอนนี้แต่ก็ต้องอดใจไว้พอถึงห้องสิ่งแรกที่ตานิดทำคือการกินอาหารเย็นที่อัลฟาหน้าดุเป็นคนสั่งมาไว้เหมือนปกติทุกวันวันนี้เป็นข้าวผัดปูยำหอยนางรมแล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นพอกินเสร็จตานิดก็อาบน้ำแต่งตัวออกมามองเจ้าของห้องที่นั่งไถ iPad ทำงานอยู่ที่ห้องนั่งเล่นพี่พาดพี่พาด นอนไหม อะไรพาดขมวดคิ้วงงกับประโยคเชิญชวนตรงหน้าปกติถ้าแมวดื้อง่วงก็จะกระโดดขึ้นเตียงนอนน้ำลายยืดนำไปก่อนเองไม่เห็นจะมาชวนนอนแบบนี้ พี่พาดพี่พาดแก่แล้วต้องนอนไวๆนะดีต่อสุขภาพนอกเหนือจากคะแนนนักสืบจะน้อยแล้วคะแนนการแสดงก็ติดลบพิรุธออกเยอะจนพาดต้องวาง iPad ลง คิดจะทำอะไรอีกเฮ้ยเปล่าเลยไม่ได้คิดจะทำอะไรดวงตาดุใต้กรอบแว่นหลีลงเหมือนรู้ทันแค่นั้นแมวดื้อก็ขนลุกต่อมกลัวความผิดเต้นดังตุบๆตานิด วางแผนจะทำอะไรก็บอกมาเถอะ เปล่านะใครแผนคุณแผนเหรอแต่นี่ไม่มีแผนนะ ตานิด ถ้าเป็นปกติเขาคงปล่อยเลยตามเลยให้เจ้าแมวดื้อทำแผนให้สำเร็จแต่ในเมื่ออยู่ในช่วงใกล้ฮิตเขาเลยไม่กล้าเสี่ยงยิ่งเวลาดื้อชอบทำอะไรเหนือความคิดด้วยเลยยิ่งน่าเป็นห่วงอยากกินเบียร์ พี่พาดก็รู้ใช่ไหมเวลาเหนื่อยๆมันก็อยากกินอะไรแบบเนี้ย แมวดื้อยู่หน้ายู่ตายกนิ้วขึ้นจิ้มจิ้มกัน ก็แค่นี้ทำไมต้องวางแผนให้พี่หลับก่อน ก็ แมวดื้อพึมพำในลำคอพาดส่ายหัวกับความดื้อนั้นก่อนจะลุกขึ้นหยิบกระเป๋าตังเดินนำไปทางประตูแต่นิดพอเห็นว่าอีกฝ่ายอนุญาตแล้วก็กระโดดดึงเดินตามไปด้วยความร่าเริงและในที่สุดแมวดื้อก็ได้จิบเบียร์เย็นๆสมใจในวันแสนเหนื่อยดวงตากลมมองวิวยามค่ำคืนของกรุงเทพพร้อมกับอมยิ้มออกมาเบาๆส่วนผ้าที่จิบวิสกี้อยู่เก้าอี้ข้างๆก็ลอบมองใบหน้าดื้อนั้นด้วยความรู้สึกหลากหลายกลิ่นแป้งเด็กผสมพีชนั้นลอยมาเตะจมูกเพิ่มความรู้สึกกังวลให้เพิ่มมากขึ้นตานิด ครับ เราน่ะ ใกล้จะฮิตแล้วนะพูดเสร็จพาดก็ยกแก้ววิสกี้ขึ้นจิบส่วนตานิดก็ชะงักแก้วเบียร์ในมือปากบางเบ้มเข้าหากันก่อนจะขดขาขึ้นวางแก้มตัวเองบนเข่า พี่พาด นิดไม่ชอบเป็นโอเมก้าเลย ทำไมต้องมีการแบ่งแบบนี้ด้วยไม่แฟร์เลยเนาะ นั่นสินะ พี่พาด เคยไม่ชอบเป็นอัลฟาไหมพอได้รับคำถามพาดก็เงยหน้าขึ้นมองวิวตรงหน้าก่อนจะพยักหน้าเบาๆเคยสิยังไงอะ ก็คงเป็นเหมือนกันมั้งที่เวลาลัดเราจะควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้นั่นมันน่าหงุดหงิดนัก พาดพูดพลางจิบวิสกี้เข้าปากตานิดพยักหน้าหงึกๆเข้าใจ แล้วก็น่าหงุดหงิดเหมือนกันเวลาที่เราทำอะไรบางอย่างสำเร็จแต่ทุกคนก็ตัดสินว่าเพราะเราเป็นอัลฟาถึงได้ทำมันสำเร็จได้ ทั้งๆที่จริงเราพยายามทำให้มันสำเร็จแทบตายทุ่มเทไปแทบทั้งหมดที่ตัวเองมีแต่บางคนก็ตัดสินมันง่ายๆแบบนั้น เสียงดุไม่ได้ใช้น้ำเสียงหงุดหงิดอะไรออกมาแต่ตอนนี้ก็สัมผัสได้ถึงความไม่พอใจมาจากประโยคนั้นถ้าโลกเรายังกดขี่โอเมก้าเหมือนสมัยก่อนนิดว่านิดคงโคตรซวยเลยถึงปัจจุบันการกดขี่โอเมก้าจะกลายเป็นเรื่องล้าหลังไปแล้วแต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มอัลฟาหรือเบต้าที่ยังคงเหยียดโอเมก้าเป็นชนชั้นที่ต่ำกว่าตัวเองอยู่บ้างหลังจากบทสนทนานั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาอีกตนิดปล่อยให้ลมเย็นยามค่ำคืนพัดผ่านจนผมปลิวส่วนพาดเองก็หลับตาวางความเครียดเรื่องงานทั้งหมดลง พี่พาด ถ้านิดไม่ใช่คู่แห่งโชคชะตาของพี่พาด ตอนนี้พี่พาดจะยังอยากอยู่กับนิดไหม พอได้ยินคำถามจากปากเล็ก พาดก็ลืมตาขึ้นพร้อมกับเอียงคอกลับไปสบตากับดวงตากลมแม้ไฟระเบียงจะสว่างไม่เท่ากับไฟในห้องแต่เขาก็เห็นใบหน้าดื้อนั้นได้อย่างชัดเจน พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราไม่ใช่คู่แห่งโชคชะตามันจะเป็นยังไง แต่ถ้าพูดถึงตอนนี้ เวลานี้ พี่สบายใจที่ที่นั่งข้างๆเป็นเรา แล้วพี่ก็ไม่ได้นึกถึงคู่แห่งโชคชะตาด้วยซ้ำจนกระทั่งเราพูดขึ้นมา รสชาติวิสกี้วันนี้ดูเหมือนจะหวานกว่าแล้วก็นุ่มกว่าปกติ ทั้งๆที่ก็เป็นวิสกี้แบรนด์เดิม เทพรวดพรวดลงบนน้ำแข็งเหมือนที่ดื่มมาตลอด ตางิดงับปากลงกับแก้วเบียร์ก่อนจะพ่นลมในปากออกมา จนเบียร์ขึ้นเสียงบุ๋มบุ๋มข้างแก้มแต้มสีแดงจางๆ พร้อมกับรู้สึกเห่อร้อนไปทั่วใบหน้า พี่พาด หืม ฮีทที่จะถึง นิดว่านิดยังไม่พร้อม แมวดื้อก้มหน้าชิดเข่าโผล่ไว้แต่หูแดงๆ แต่ก่อนจะถึงฮีทต่อไป เรามาจีบกันก่อนไหม ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นงงๆ การโดนจับคู่ด้วยโชคชะตา การมาอยู่ด้วยกันด้วยความไม่สมัครใจในทีแรก ตานิดแค่รู้สึกว่าบางอย่างมันยังไม่เข้าที่ แม้ระยะเวลาที่เพิ่งอยู่ด้วยกันจะไม่ได้เยอะ แต่แค่นั้นเขาก็พอจะรู้คำตอบลึกๆในใจของตัวเอง จะคู่แห่งโชคชะตาหรือไม่ก็ตาม แต่เป็นคนนี้มันก็ดีแล้ว ภาพที่ได้ยินประโยคนั้นหัวเราะออกมาเบาๆ แมวดื้อมักจะพูดประโยคอะไรที่ไม่คาดคิดอยู่เสมอ ตั้งแต่โชว์ไฝที่ก้นจนกระทั่งประโยคเมื่อคู่ แต่ไม่ว่าจะประโยคไหน ก็พานทำเอาใจเขาเต้นผิดจังหวะอยู่ตลอด เอาสิ แต่นิดไม่เคยจีบใครเลยนะ เคยแต่โดนจีบ สิ้นประโยค ภาพที่เพิ่งหลุดหัวเราะก็เปลี่ยนอารมณ์เป็นขมวดคิ้วแน่นทันที ความรู้สึกหงุดหงิดตีขึ้นมาจนต้องเคี้ยวน้ำแข็งกรวบๆระบายอารมณ์ พี่พาดพี่พาด หืม โอ้ยเจ็บแขน รู้ไหม แขนนิดเป็นอะไร แมวดื้อยกแขนขึ้นชูกลางอากาศ ซึ่งพาดก็ขมวดคิ้วมองแขนเล็กอย่างไม่เข้าใจ ตะคริว แขนเป็นฟอ ฟอ แขนเป็นฟอ What for หืยพี่พาดแก่จริงๆ แมวดื้อหันกลับไปกระดกเบียร์ขึ้นดื่มอึกอึกหนีความน่าอายที่เกิดขึ้น พาดที่โดนเล่นเรื่องอายุก็ได้แต่ขมวดคิ้วไม่เข้าใจ จู่ๆก็เล่นใหญ่เจ็บแขน เขาตกใจหมดคิดว่าเป็นตะคริวตานิดยู่ยี่หน้าแต่สุดท้ายก็อมยิ้มออกมาเบาๆ เสียงหัวใจเต้นดังก้องจนต้องยกมือขึ้นตบๆที่อกให้มันเต้นช้าลงหน่อย ดวงตากลมตวัดมองอัลฟาหน้าดุที่นั่งหลับตาปล่อยให้ลมพัดผมกระจายอยู่ข้างๆ ก่อนจะหันกลับมามุดหน้าหนีลงเข่าตัวเอง เขาเองก็สบายใจเหมือนกัน ที่ที่ข้างๆเขาตอนนี้เป็นคุณนุ่มเบอร์ศูนย์ จบตอนที่ 14 ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และติดตามชมตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ